ลองความสามารถกล้องนะจัดพระอาทิตย์ได้สวยมากจริงๆค่ะ ลองความสามารถกล้องนะจัดพระอาทิตย์ได้สวยมากจริงๆค่ะ ลมก็แรงพระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปแล้วค่ะ ลมแรงมาก ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เริ่มเปิดไฟแล้วนะคะ ตรงกำแพงนะฮะ แล้วก็ไฟด้านนอกก็เริ่มสวยนะเล็กอยู่บนภูเขา낙산공원นะคะ ที่เขามาชมวิวกันตอนกลางคืนค่ะ เดินเลียบขึ้นมาได้สองฝั่งนะคะเดินมาจากนู่นเลย ธงไดมอนด์ก็ได้เดินขึ้นมาฝั่งนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเลียบกำแพงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้กำลังสวยนะคะ ชมวิวตามรอยซีรีส์นะคะที่นี่เป็นสถานที่ถ่ายทำละครหลายเรื่องมากนะคะที่มาชมวิว กรุงโซล นอกกำแพงไกลๆก็สวยค่ะกำลังมานะคะ นี่ค่ะ ข้างบนนู่นนะก็เป็นนัมซานทาวเวอร์ค่ะ สุดลูกหูลูกตาเลย ตรงนี้จุดชมวิวนะเห็นทั่วกรุงโซลค่ะ 낙산공원นะคะ สวยใช่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวที่เขาเรียกว่าสูงที่สุดนะคะ ของภูเขานัสซาน สวยมาก ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าสวยๆค่ะ คนก็มาชมกันเยอะมากเลย นี่ค่ะ คู่รักเขาก็จะมาเป็นคู่ๆชมวิวนะคะ จุดนี้คือจุดไฮไลท์นะ ชมด้านล่างลงไปข้างล่างนู่นนะ นี่ค่ะ เป็นจุดไฮไลท์นะคะเดี๋ยวเราจะไป ชมกำแพงด้านล่างด้วยค่ะที่เขายิงไฟสวยๆนะคะ สวยจริงๆค่ะเวลาเขาเปิดไฟสวยมาก ที่นี่สามารถเห็นกรุงโซลได้รอบเลยนะคะ สวยมาก ส่วนนี้ก็เป็นรอบนอกนะคะ เมื่อกี้เราไปเที่ยวข้างในมานี่เป็นรอบนอกกำแพงรอบนอกนะคะ ส่วนด้านในนี่ก็คือมันจะอยู่ด้านในเท่ากำแพงในสมัยก่อนตั้งแต่ฮันยางโทซองแต่ชื่อของเขา นะความยาวมันรอบเขาเรียกว่าล้อมเมืองฮันยางก็คือกรุงโซลสมัยก่อนเอ้ยกรุงโซลปัจจุบันแต่เมืองฮันยางสมัยก่อนค่ะ คนส่วนใหญ่ก็จะมาชมวิวกันที่นี่นะคะ สวยมากนะเดินแบบชิลๆนะคะข้างล่างมันจะมี coffee shop อยู่เป็นร้านกาแฟนะคะ นี่ค่ะ ชมวิวยามค่ำคืนค่ะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ นี่ค่ะ สวยมากแล้วก็เดินไกลนะคะอันตรงจุดนี้เราอยู่ด้านนอกนะคะไม่ได้เข้าด้านใน ด้านในที่เดินออกมาเมื่อกี้ค่ะตรงนี้อยู่ด้านนอกอาจจะดูมืดๆสักนิดหนึ่งแต่ว่าเพื่อความเด่นชัดที่เห็นกำแพงนะคะ ส่วนหน้าข้างในนี้จะเป็นด้านในนะคะก็จะมีความสว่างและกำแพงก็จะไม่สูง โอเคค่ะนะคะเที่ยวให้เห็นความสวยงามนะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะชอบแล้วก็เพลิดเพลินนะคะชมวิวตอนคืน นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะสวัสดีค่ะ